ล้างกี่วะ เอามาหอดเท่ากับมาล้างก็ได้
เพิ่นว่าหลานเพิ่นกินแล้วขี้ตั้งหาก
เอ้ย
ว่าบักท่านมาล้าง
บอกไป บ่ได้สีดอีหยังเนาะ ล้างให้สะอาดซะก่อน เอาจังให้มันสะเด็ดน้ำจังเอาลงถุงลงไทย
เจ้าว่า
จังไดจังว่าบ่ล้างบ่สวย นะเอ้า โอ้บ้านนี่ล้างเบิด เพีย
หลานเพิ่นกินหลานเพิ่นกินเพิ่นห้า
เว้าไป
ขอโทษท่านดอก
อยู่ในถุงนี่ก็สองถุงพี่น้องเก็บมาบ่นะ บ่ท่านได้ล้าง
สิว่าท่านบ่ล้าง
เออท่านได้ล้าง
ล้างใส่กระมังบักใหญ่
เดี๋ยว ผ่านการกระบวนการล้างก่อนนะคะ ผ่านกระบวนการล้างก่อน อันนี้เก็บมาแล้ว อันนี้เก็บมาแล้วมาแต่
ล้างแล้วอันนั้น
เอออันนั้นล้างแล้ว อันนี้ยังไม่ล้างเก็บใส่ถุง